เริ่มเกมนะครับก็มีฝนตกลงมาในที่สนามกีฬากลางจงโตโยต้าและแกรนด์สปอร์ตครับที่ร่วมอำนวยความสะดวกโดยสมศักดิ์วงใหญ่ครับกัปตันทีมจอมเก่าครับส่วนทางด้านของเข้าไปสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกโตโยต้าลีก
นัดแรกนี่บุกไปยันเสมอมา1-1ก่อนที่จะกลับมาเก็บชนะในบ้านครับ
ครับราชันเช็คลายดีแต่ว่าดูดบอลจังหวะแรกอ้าวยังได้อยู่ครับแล้วล้มลงมาในเขตโทษอ้าวผู้ตัดสินครับให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษครับจังหวะนี้จังหวะของธีรศักดิ์เท้าเนาครับ
ใช่ครับผู้ตัดสิน
อาดิโอโลวิ่งเข้ามาซัดครับโอ้แต่ว่ายิงข้ามคานออกไปครับอาดิโอโลน่าเสียดายครับ ชวดได้ประตูขึ้นนำครับสำหรับอาร์แบค เอฟซี
ใช่ครับ
วิ่งเข้าไปครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้แล้วอ้าวแล้วรับบอลพลาดครับโอ้โห ณัฐพงษ์โจถาวรครับ ทำให้ขอนแก่นออกนำไปก่อนครับ1-0บอลนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ
ใช่ครับพลาดอีกแล้วครับสำหรับณัฐพลโจถาวร
สุชาติเปิดเข้าไปครับหลังสันได้มงเช็ดมาแล้วทางด้านอาดิโอโลยิงจังหวะนี้เข้าประตูไปแล้วครับเป็นประตูที่เสมอของอาร์แบค เอฟซี ครับจากการยิงของเอบาโกอาดิโอโลครับในนาทีที่ 41
ครับผมถือว่าแก้ตัวจากการยิงลูกโทษพลาดได้ครับสำหรับอีบาโกแอนดิโอโลครับ เก็บบอลได้ที่บริเวณเสาสองครับและยิงผ่านมือทางปิยวัฒน์เข้าไปครับ
ต้องชมเลยนะครับจัง สุกรให้ไปที่อดิศักดิ์จารัตครับอดิศักดิ์เปิดเข้าไปจังหวะนี้ยังไงครับเข้ามือของณัฐพล
เรียบร้อยครับสำหรับขอนแก่นครับก็น่าจะหมดโอกาสแล้วครับทดเวลาบาดเจ็บนี่เลยมา30 วินาทีแล้วครับ
ไม่รีบเล่นเลยครับณัฐพลโจนาวรครับเปิดมานี่น่าจะหมดเวลาเลยครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับขอนแก่นเปิดบ้าน